โอ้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 
ระวังดิ
ขู่แม่มันขู่แม่มัน
ดิ
อุ้ยมัน ไปคุณ
จำคือคน จำมึงช่วยกันหน่อย
ให้มันตอมไฟ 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 สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนนะครับกลับมากับพานต้นนะครับมื้อนี้นะครับมาเอาต่อนะครับอยู่เทิงนี้นะครับบ่ได้ถ่ายตอนมานำนะครับมาฟ้าวๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวจัดเลยนะครับ นี่พานต้นกำลังเตรียมนะครับ สำลีเพื่อ อุดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับทางต่อนะครับ มันอยู่สูงด้วยครับต้องใช้บันไดนะครับ นั่นเนาะครับขาวๆนั่นเนาะครับ หังก็พอได้อยู่ครับ โอ้แม่มันออกมาตัวหนึ่งว่าพันต้น
มันตื่น
มันสงสัยมันตื่นนะครับ อาจจะต้องได้เกาะลงมาเด้อครับพี่น้องครับเพราะมันสูงนะครับยื้อบ่ฮอดครับบันไดก็บ่ฮอด เดี๋ยวอุดเอาครับ เอาไปบริหารคือเก่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเอาได้บ่พี่น้องเตรียมของสักครู่ครับ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกฝากไว้ด้วยนะครับพานต้นกับ TikTok ด้วยครับไปครับพี่น้องครับ ตอนนี้พานต้นอุดแล้วเด้อครับเมื่อกี้นี่กดกล้องถ่ายบ่ถ่ายไหม ได้ถือไม้ไว้นู่นเนาะครับก็ เสียบหังไว้ครับ
เอายากครับ เอายากเติบ
เอายากนะครับ มันบ่มีเสียงที่พานต้น มันบ่วือดิ
เนี่ย นี่
ดินแห้งเด้อเอาเดี๋ยวซอยพานต้นก่อนเด้อพี่น้องครับ มันอยู่ยากเนาะครับสักครู่ครับ โอ้ย ขอให้ได้เด้อ ตอนนี้ก็เกาะเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีแม่เฮ้ยแม่นบ่
แม่
แม่นดิ
สองตัว
สองตัวดิ
เอาตัวท้ายแล้วตัวนี้
เกาะเลยครับ อย่าเตะผมเลย มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้พอแล้ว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 ยายตกโอ้ปิดไฟพี่น้องเดี๋ยวมันมา
ปิดไฟเดี๋ยว
ปิดไฟดิ
ปิดไฟดิ
ปิดไฟด้วยครับ ได้บ่ ฮะ เอาหังออกมาพี่เลย
ไปทางโน้น ตัวนี้เข้ามา
โอเค ไปแล้วบุญเห็นหุ้งแล้ว เดี๋ยวนะครับพี่น้องเอาของก่อน ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาเอาบันได อันตุ้ยหมูเอาไปข้างนอกก่อนสั่นว่า สั่นแม่มันออกไหม ตรงนี้ละ ตรงนี้ละนุ่มๆเนี่ยนุ่มๆเนี่ย
โอ้เป็นที่ได้
โอ้แม่มัน โอ้แม่มันไตอยู่พี่น้อง ดีดก่อนเด้อครับ ดีดก่อนเด้อ <laughs> ยังวะ โอ้ คัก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  ดีดดีดก่อนครับ ดีดก่อน ดีด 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 ดีดดีด ดีดเด้อครับดีด ไม่ว่ากัน ขาวอยู่พี่น้อง หน่อยหนึง ดีดดีด ขออนุญาตดีด ขออนุญาตดีดด้วยครับพี่น้อง
แม่ตกเต็มมา
ดีด ดีด ดีด
เป็นได้
ขาวอยู่ครับขาวอยู่ พอได้อยู่ แต่ต้องดีด
ระวังนี้โอเคเรียกมาดิ
ดีด ดีด เอา
นิดนึงครับ
ดีด
นิด
ดีด ดีดโอ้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 
ระวังดิดิ
ขู่แม่มันขู่แม่มัน
ดิ
โอ้ยขอโทษ ไปคุณ
ที่สำคัญคือ ทำมือช่วยให้หน่อย
ฮะ เอาให้มันตอมไฟ ให้มันตอมไฟ ให้มันตอมไฟ
ไปป่า
ดีดไหมพันนุ่นดีดดีด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีด โอ้ขยับมันออกเปลี่ยน
ไหนครับ
หมองเปลี่ยนหมอง
เนี่ยอันนี้
มาเร็วพันนุ่นมาเร็ว ดีด อย่าฟันเฮง
กันไกลกันกิ้งเอาเลย
อยู่นี่ตรงสูง ดีด
มีอะไรเด้ เดี๋ยวตัดกิ้งหมด
เมียมันค้านี่ ขาวด้วยเนี่ย ขาวด้วยเนี่ย
ดี ดี ไป
โอเคครับ แม่ดีด ดีด ดีดดีด ทุ่งพี่ทุ่งพี่ทุ่งพี่นั่นนั่นนั่น โอเคโอเคโอเค
เปลี่ยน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 มองครับ
โอเคโอเค เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
เปลี่ยน
ระวังระวังอลังสิแตก
นี่หนักอยู่ครับ
มึงโอ้ขาวพี่น้องขาว
เสียงเสียงเสียง
แสงแสง
เสียง
มา
ครับ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวางแหงอย่าวางแหง ดีด ไงมันขึ้นไงมันขึ้น ไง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 เออเอาทั้งพี่เอาทั้งพี่ลงเอาทั้งพี่ลงเมียนเมียนเมียน เมียน
โอ้ขาวขนาดเลยครับพี่
ดีด ดีดดีดเอาไปบนนี้ละเอาไงไปตัดตรงนี้พันต้นพี่น้องครับเบิ้ง เห็นพวกครับ ขาวเด้อขาว โอ้งามงามงาม เมียนครับเงียบเงียบตรงนี้เลย อย่าแห้งไหลอย่าแห้งไหล อย่าแห้งไหล พันต้นพันต้นดีดดีด
ยับยับยับ เรามาเล่นอะไรกันครับ
เออเอาเมียมันออกให้เบิดไง ระวังระวังทางนั้น ตัวมันสิเละเด้อ มีบ่ มีโพงนี่ โอ้
หมดแล้วว่า
เบิดไป เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้วถือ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 ดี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 เห็นบ่น่ะเฮียได้น่ะ
โอ้ เฮีย
นั่นน่ะผมว่าแล้ว
เฮียเบิ่งนี่ เก็บเอาครับเก็บเอา เสียดายเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พี่น้อง
เห็นบ่เลย
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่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 
โอ้เสียดายครับพี่น้องครับ เสียบเลยเนี่ย ใส่ปากเลยใส่ปากเลย
นี่เด้อครับ ใส่ปากบ่ดีแล้วใส่พี่แล้ว
เอาเบิ้ง
เบิ่งนะครับพี่น้องครับ อู
ได้ครั้บ
ขาวลากมาตรงนั้นแตกจะได้บ่เป็นหยังงามครับงามหนักบ่
งามเลยครับ หนักเลยครับ
พอรู้บ่
สูสีครับ
ไปใส่กระตา กลับบ้านแล้วครับอ้ายแผ่นนี้ตกมาต้นจับก่อนว่า
ไอเอาลงก่อน เอาลงวางมันนะโอ้ไอคือบ่ใส่พี่รถ
ฮะ เด้เอาใส่ทั้งๆว่ามันสิบ่ทับติ
โอ้เด้
แม่น เต็มกระตาพี่น้องมือนี้งามกว่ามือวานนี้อีกเนาะครับ มือนั้นโอ้ ใหญ่เสียเปล่าครับ นั่นครับโอ้ขาวกลากเด้อ กัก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 
เดี๋ยวห้องนั้นต่อบ่
โอ้ยัง
ก็ไม่เลี้ยง
เอาไว้นั่นแหละครับ แก่คลิปนี้ก็ ซ้ำนี่เนาะครับพี่น้องครับเก็บเอาบ่ได้นะครับแม่มันออก <laughs> ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ไปไทยเมียมันบ่
ช่องหนุ่มบ้านโคก
สรุปเต็มเลย
โอ้ปล่อยไว้นั่นแหละครับผมบ่ไปเสี่ยงดอกเดี๋ยวฟื้นใส่ผมเนี่ย
มาผมไปไทย
เอาไปไปไปกับไปซะนะเอายางน้ำหนาไป เอาบันไดมาแล้วสิ ม่วนกุบนะครับมือนี้นะครับ วังแรงนี่ก็ไปพ่อห้างนึงพี่น้องเด้อจะมีเจ้าของนะครับพันต้นอุตส่าห์ดีใจไหม บ่ได้เลย
พาพี่น้องมาเบิ่งครับผมบ่ได้ขายนะครับพี่น้อง กำลังอันฟื้นครับผู้ใด
นี่ครับ เดี๋ยวก็ฟื้นแล้วครับ โอ้พี่น้อง
กำลังฟื้นครับ
กำลังฟื้นแล้วครับ ตอดเขาได้เลย โอ้ไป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 
เอา กำใส่ตูดเบิ่งเนาะ
ไปครับพี่น้องกลับเลยเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กลับมาบ้านแล้วนะครับอันนี้ก็แกะออกแล้วพี่น้องครับก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับพอได้กินนะครับ อาจจะไม่เต็มหลายปันใดนะครับแต่ก็ได้อยู่ครับ นี่ครับงามๆ จัดไป